สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ้ะ เมื่อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเนาะสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ยี่สิบสี่ นิเคเช้า นิเคเช้า อันนี้แอดมินให้ผิดนะจ๊ะ แอดมินให้ตัวเด่นศูนย์กับหกแต่ว่าตัวเจาะแอดให้เป็นหลักสามเนาะ แต่แต่ตัวผลที่ออก ก็มีคือกันนะจะวิ่งรูดสาม แต่แอดมินผัด ให้ตัวเด่นกับตัวเจาะบ่ตรงกันนะจ๊ะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ถ้ามันมาสามสามกับสามแปดนี่ โอ้น่าเสียดายเลยเนาะแบบว่า ให้ตัวเด่นเนาะจ๊ะให้ตัวเด่นศูนย์หกแต่ว่าตัวคำนวณให้เป็นหลักสามเนาะเอ่อมี เอฟ ซี เนาะจ๊ะเพิ่นทักเข้ามาเนาะว่า ให้เด่นหกกับศูนย์แต่ว่าตัวเจาะเป็นอย่างคือเป็นหลักสามเนาะจ๊ะแอดมินเขียนผิดเนาะจ๊ะกราบขอโทษขออภัยเนาะแต่เลขตารางเฮากับเขาเนาะจ๊ะหนึ่งสี่เนาะ หนึ่งสี่แต่วิ่งรูดเนาะจ๊ะตัวเจาะก็หลุดไปเนาะจ๊ะ กราบขอโทษขออภัยเนาะลุ้นต่อตามต่อวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าให้เด่น สี่กับเจ็ดวิ่งรูด ตัวจอมีสี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ส่วนเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เน้นไปกลับนะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เลยจ้า นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบห้า ขอให้รวยๆปังๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ